ช่วงอาสาหาอาชีพ สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100% สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาที่จังหวัดลำพูนครับ เพื่อมาติดตามชม ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หนึ่งวันเต็ม เขามีเรื่องราวเล่าให้พี่น้องฟังและน่าสนใจกับหลาย ๆ อาชีพที่เขาทำนะครับ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชม มาพบกับผู้หญิงที่ชื่อว่าวินะครับเขามีอาชีพหลากหลายอาชีพด้วยกันที่ทราบมาผู้หญิงคนนี้น่าติดตามชมมาก เพราะว่าได้ประกอบอาชีพหลักๆอยู่ 2 อย่างด้วยกัน ก็คือ 1 เปิดร้านตัดผม ร้านตัดผมของเขาเนี่ยนะฮะพิเศษมาก มีการดีไซน์ออกแบบทรงผม เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และมีลูกค้าไม่เคยขาดนะครับ เก้าอี้ 10 ตัวตัวไม่เคยว่างนะครับ อันนี้อีกอาชีพหนึ่งและอีกอาชีพหนึ่งของเขาก็คือเปิดร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารของเขาก็จะมีเมนูหลากหลาย แล้วก็มีเมนูที่ เอาผลไม้มารวมกับผัดไทยติดตามชมดูนะฮะว่าความอร่อยอร่อยจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้มาพบกับเจ้าของร้านที่ชื่อว่าส้มตำคุณวินะครับก็จะมีส้มตำ ปูม้าลกโจ้งนะครับในราคา200 บาทแล้วก็มีผัดไทยลำไย
กุ้งสดค่ะ
กุ้งสดนะครับก็ จะพาผู้ชมมาพบกับเจ้าของร้านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับอยากทราบว่าร้านของคุณวิเนี่ยฮะที่มีลูกค้ามากมายแล้วก็ ลูกค้ามาสนใจรสชาติมีจุดขายอย่างไรครับและจุดเด่นอย่างไรของทางร้านครับ
พูดถึงผัดไทยก่อนนะคะผัดไทยของเราลำพูนเนี่ยเป็นเมืองลำไยนะคะลำไยเยอะค่ะลำไยอบแห้งเยอะลำไยสดก็เยอะ
ครับผม ครับ
modify ในการเอาตัวซอสผัดไทยเนี่ยผสมส่วนผสมก็จะมีลำไยอบแห้งเอาไปปั่นรวมกับตัวซอสผัดไทยแล้วก็เอาไปผัดคลุกกับผัดไทยอะค่ะมันจะมีกลิ่นของ
อ๋อครับ ลำไย
ลำไยมันจะโดดขึ้นมาเลยค่ะพี่กลิ่นมันจะหอมค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือที่มาธุรกิจที่ทำคือส้มตำ
ครับ
นะคะส้มตำของเราเนี่ยชนะเลิศรางวัลส้มตำลีลาของจังหวัดลำพูน
ครับผม
นะคะอันนี้คือหนึ่งละที่ทำให้โด่งดัง
ครับ ครับ
สองก็คือรสชาติที่แตกต่างกับคนอื่น
ครับ
นะคะรสชาติแตกต่างคนอื่นคือปลาน้ำปลาร้าปลาร้าของเราเนี่ยทำจากปลาร้าจะทำจากแซลมอน
ครับ อ๋อปลาแซลมอนครับผม
ค่ะปลาร้าทำจากแซลมอนนะคะแล้วก็อีกอย่างคือแพ็กเกจ
ครับ แพ็กเกจ
ค่ะแพ็กเกจของเราปกติเนี่ยส้มตำเขาจะใส่ถุงพลาสติกกันเอาหนังยางมัดใช่ไหมแต่ของเราใส่แก้ว
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ส้มตำเราใส่แก้วใส่ถุงมันถุงกาแฟใส่สองข้างข้างก็ใส่ผักอีกข้างก็ใส่เป็นส้มตำ
อืม อ๋อครับ
จะกินก็ง่ายเวลาลูกค้ามาซื้อที่ถนนคนเดินทุกวันศุกร์นะคะขายตรงหน้าวัดพระธาตุนะคะตรงนี้เขาก็จะใช้ช้อนถือไปช้อนตักกินเดินเที่ยวในงานได้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับและที่เห็นครกแตกเรียงรายอยู่นะฮะเป็นยังไงฮะเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดเด่นแตกอย่างไรฮะแตกจากที่เราได้ตำหรือว่าเราออกลีลาในการโยนหรือว่ายังไงครับคุณมีครับ
ครกแตกนี่คือหนึ่งตำจนแตกคามือก็มีนะคะ
ครับผม
ค่ะแตกคามือก็มีอีกอย่างก็คือล้างไปแล้วมันแตก
ครับ
ก็เอาไปเก็บโชว์ไว้
อ๋อ
ค่ะตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นละมี 10 20เป็น20ใบที่แตกจนไม่สามารถมาวางได้ก็มีแตกออกแยกชิ้นไปเลยก็มีค่ะเป็นเคล็ดลับก็คือเอามา
ครับ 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 อ๋อ
present ให้ลูกค้าดูว่านรกครกแตกจริงๆร้านนี้อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ
อ๋อครับ ก็แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเพราะส่วนใหญ่ใช้แล้วถ้าแตกก็จะทิ้งเลยแต่คุณวินี่ไม่ทิ้งฮะ
ค่ะ ใช่ แตกและมีคุณค่า
เก็บเป็นอนุสาวรีย์สะสมไว้นะครับถ้ามีมากกว่านี้เดี๋ยวทางเราจะมาติดตามชมกันต่อนะครับเพราะว่ามาวันนี้ก็เห็นอยู่ว่ามีประมาณเกือบ10กว่าใบเกือบ20ใบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ทำอาชีพนี้มาทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าพูดถึงผัดไทยนี่6 ปี 7 ปีได้แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผัดถ้าเป็นส้มตำเนี่ย3 ปีได้แล้วค่ะ เริ่มทำมา3 ปีแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าขึ้นชื่อของลำพูนแล้วค่ะตอนนี้
ครับก็ท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกอาชีพหนึ่งของคุณวินะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของผัดไทยลำไยกุ้งสดนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ ตำปูม้าลงโจ้งนะครับก็200
ค่ะ
บาทนะครับเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปพบกับอีกอาชีพหนึ่งของคุณวินะครับเป็นอาชีพหลักของคุณวิ
ค่ะ
ทำมาแล้วหลายปีนะครับก็คืออาชีพตัดผมเปิดร้านตัดผมนะครับวัยรุ่นสนใจและลูกค้ามากมายอยากจะพาท่านผู้ชมไปพบกันที่ร้านตัดผมครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอีกอาชีพหนึ่งของคุณวินะครับก็เป็นอาชีพเปิดร้านตัดผมนะครับก็ชื่อร้านว่ายงยศบาร์เบอร์นะครับก็อยู่ทางใจกลางเมืองของจังหวัดลำพูนนะครับเราจะพาท่านเข้าไปชมบรรยากาศข้างในร้านครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านตัดผมของคุณวินะครับพบกับลูกค้ามากมายนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับก็จะมีลูกค้าประจำเยอะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นผู้สูงอายุก็เฉพาะผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะจะเข้าใจค่ะ
ครับเป็นร้านที่ของผู้ชายนะครับเป็น barber นะครับ ก็เคล็ดลับที่มีลูกค้ามากมายคืออะไรครับ
ก็ความสะอาดค่ะฝีมือช่างนะคะแล้วก็อัธยาศัยไมตรีของช่างแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ อุปกรณ์ที่ทันสมัยปัจจุบันก็จะมีปัตเตอร์เลียนแกะลาย
ครับ ครับ
ปัตเตอร์เลียนชาร์จแบบที่สามารถตัดกับเด็กอยู่ตรงไหนก็ตัดได้
อืมครับ
นะคะเด็กอยู่ตรงไหนก็ตัดได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเกี่ยวกับทรงผมการออกแบบดีไซน์
ต้อง
ใหม่ๆไหม
in trend ตลอด
ครับ
ต้อง in trend ตลอดต้องเช็คว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะอินติดกับนักฟุตบอล
ครับผม
ใช่ไหมทีมชาติไทยเดี๋ยวนี้ตัดทรงอะไรกันวินเทจอะไรพวกนี้ก็
ครับ อืม
ทางร้านก็ตัดได้หมดค่ะ
อ๋อสไตล์เกาหลีอะไรนี่เทรนกับเขาไหมฮะ
ได้หมดค่ะได้หมดค่ะได้หมดค่ะ
อ๋อก็เป็นร้านชั้นนำนะครับของ
ค่ะ
ชาวลำพูนนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้ปีที่14แล้วมั้งคะ
14 ปีแล้วฮะ
14 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีช่างกี่คนครับ
ตอนนี้มี8ท่านค่ะ
มี 8ท่านด้วยกัน
ใช่ 8ท่าน
ก็จะมีตั้งแต่ที่เห็นก็
อายุ 19ปี
วัยรุ่นครับผม
19 ปีจนถึง70 ปีค่ะ
อ๋ออันนี้
เขาก็จะมีฐานลูกค้าของเขาค่ะ70 ปีก็มีลูกค้าของเขาเด็กวัยรุ่นก็มีกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
คนวัยทำงานก็มีลูกค้า มีช่างอีกคนนึงแล้วแต่
ครับ
สไตล์ของใครของมันนะคะมีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกอะค่ะ
อืม ครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ยร้านเนี่ย
8 โมงเช้าค่ะ8โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ
8 โมง ทุกวัน
ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
ไม่มีหยุด
ไม่มีหยุดค่ะ
ไอ้ที่ร้านตัดผมทั่วไปเขาหยุดวันพุธนี่คือ
ไม่หยุดค่ะร้านนี้ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุด นะฮะ
วันพุธยิ่งลูกค้าเยอะค่ะ
คุณ เหรอ เหรอฮะ
ร้านอื่นเขาปิดร้านเราเปิดนะคะลูกค้าเยอะค่ะ
ในฐานะที่เป็นช่างตัดผมเนี่ยฮะ
ค่ะ
ที่ร้านอื่นเขาปิดวันพุธเนี่ยเพราะอะไรฮะ
จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันจะมีเรื่องของ เจ้านายกับทาส
ครับ
ใช่ไหมคะสมัยร.5เจ้านายกับทาสจริงๆวันพุธเนี่ยเป็นวันตัดผมของ
ในรั้วในวัง
ถูกต้อง
อ๋อ
ทาสห้ามตัด
อ๋อ
ใครตัดมีสิทธิ์มีปัญหาแน่ๆนอน
ครับ
ค่ะ
อ๋อนั่นคือเป็นตำนาน
แค่นั้นเอง ใช่แล้ว
เล่าขานกันมา
ใช่แต่นี้เขาไม่วอรี่กันแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีแล้ว
ค่ะ อยากตัดตรงไหนก็ตัด
ครับก็
วันไหนสะดวกตัด
อยากทราบว่าทำไมคุณวิถึงต้องทำหลายอาชีพในเวลาเดียวกันแล้ววันหนึ่ง24 ชั่วโมงนี้มีเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงส่วนตัว
อ่าฮะ
มีไหมครับคือทำไมต้องทำเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ก็ เวลาทั้งหมดทุ่มให้กับการทำงานนะคะ
ครับ
คือ เริ่มตั้งแต่แฟนเสียชีวิตแฟนรับราชการและเสียชีวิตตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็จากการประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมเนี่ยถามอะไรได้พอไหม
ครับ
มันก็จะไม่เพียงพอ ก็เลยต้องกลับหันไปทำหยิบอาชีพทำอาหาร
อืม ครับ
ค่ะก็ทำผัดไทยแล้วก็ทำส้มตำมันทำให้มีรายได้ที่จะสามารถไปเลี้ยงลูก
ครับ
สองคนซึ่งกำลังเรียนอยู่
อืม
มหาวิทยาลัยทั้งสองคน
ครับผม
ค่ะ
ก็ทำไมเราถึงทำในอาชีพที่มีหลากหลายแล้วประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นร้านส้มตำก็ดีร้านผัดไทยก็ดีหรือว่าที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี้ยก็คือร้านตัดผมที่มีอยู่ทั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกซอย
ค่ะ
ทุก พื้นที่แต่ร้านคุณวิมีลูกค้ามากมายนะฮะประสบความสำเร็จหรือว่าจุดเด่นของคุณวิคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือง่ายๆเลยอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง
ครับ
อย่าหยุดพัฒนาตัวเองต้องมีไอเดียที่แตกต่างจากคนอื่น
ครับ
ค่ะร้านตัดผมนี่เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างแบบนี้นะคะพอเริ่มมีลูกค้าฐานลูกค้าเยอะขึ้นแล้วร้านอื่นที่มีคู่แข่งมากขึ้นเราก็ต้องปรับปรุงพัฒนาทั้งบุคลากรแล้วก็ทั้งอุปกรณ์ภายในร้านทั้งร้านทำให้มันสะอาดสดใสค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็อย่างร้านส้มตำก็ต้องคิดให้มันแปลก
ครับ
เสื้อผ้า present เสื้อผ้าออกมาให้มันแตกต่างจากคนอื่นใช่ไหมคะ
ครับครับ
ชุดที่ใส่ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ในการทำ
อืม
ส้มตำก็ present ให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
ครับผม
ค่ะ ที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะอย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วคุณ จะไปข้างหน้าได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือช่วงเย็นเนี่ยจะมีเมนูส้มตำที่ ที่มันคิดแปลกกว่าคนอื่นอะ
ครับผม
ส้มตำปูม้าโล่งโจ้ง
ครับ
ฉันขายได้อะถังละ200อะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลก
ใช่ ถังละ 200อะ
ครับ
ฉันขายได้อะตอนแรกคิดตอนคิดออกมาก็คิดเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าถังละปรากฏทำแล้วความบ้าบิ่นของตัวเองไง
ครับ ครับผม
ความบ้าของตัวเองความเป็นเจ้าแม่วิกใน Facebook ที่ทุกคนรู้จักก็
ครับ
จะรู้จักความบ้าบิ่นของตัวเองแล้วขายได้ถังละ200อ่ะมันก็มีคนซื้อนะพี่จริงๆขายได้วันนึงประมาณ6-7ครกได้อะค่ะ
ครับ ครับผม อ๋อครับก็คือเสนอแนวแปลกใหม่
ค่ะ ใช่
นะครับที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เขาเรียกว่าคิดนอกกรอบ
ค่ะ ค่ะคิดนอกกรอบใช่
นะครับ คิดนอกกรอบโอเค สำหรับช่วงอาสาหาอาชีพนะครับในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณวิต่อสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้คุณวิฝาก เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่นะครับอาชีพที่ทำอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ชมนะครับก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมหรือร้านส้มตำร้านผัดไทย
ค่ะ
นะก็ฝาก ให้กับผู้ชมเลยครับ
ค่ะก็ฝากนะคะหลายท่านที่กำลังตกงานอยู่เลยคิดว่าท่านยังไม่มีอาชีพอะไรนะคะสนใจถ้าอยากจะทำส้มตำบายคุณวิเนี่ยนะคะหรือว่าผัดไทยลำไยกุ้งสดบายคุณวิเราขายแฟรนไชส์อยู่นะคะติดต่อเรามาได้นะคะ 0896326072 อันนี้เบอร์ตรงของดิฉันเลยนะคะหรือว่าถ้าสะดวกมาลำพูนก็มาติดต่อที่นี่ค่ะร้านตัดผมยงยศบาร์เบอร์นะคะอยู่ตรงลานจอดรถแจ่มฟ้านะคะมาที่นี่ถามหาคุณวิเขาจะรู้กันทุกคนค่ะพี่ค่ะ
ครับผมสำหรับทีมงานนักข่าวทั่วประเทศที่ได้รับชมหรือว่าผู้ชมที่ได้รับชมรายการนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณวิมีโปรโมชั่นพิเศษไหมสำหรับเกี่ยวกับการมาใช้บริการในการตัดผม
<laughs> ค่ะ
หรือว่าการไปนั่งรับประทานอาหารร้านผัดไทยนะครับก็ฝากกับผู้ชมเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะถ้ามาจากถ้าบอกเลยบอกว่ามาจากนักข่าวอาสานะคะบอกว่าดูจากรายการนักข่าวอาสารับส้มตำฟรีจากคุณวิไปเลยค่ะ
ครับ
1 จานค่ะ
หนึ่งจานครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่
ค่ะ
เรามาเยี่ยมชมจังหวัดลำพูนนะครับก็พบกับผู้หญิงแกร่งและก็มีอาชีพที่
ค่ะ ค่ะ
ทั่วๆไปแต่พิเศษในหลายๆเรื่องที่อยากให้ผู้ชมติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน โทรศัพท์ 025437404-6 บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ โทรศัพท์ 02 934 1881 สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน โทรศัพท์ 02 934 1881 ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน โทรศัพท์ 081 622 4527 PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100% สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์
087 756 6546
ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก โทรศัพท์ 036 681 354 Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ 02 543 7404-6